พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่ได้ยืนหยัดต่อสู้ เคียงบ่าเคียงไหลกันมา ด้วยความเสียสละอย่างที่สุดในชีวิต ผมขอกราบคารวะพี่น้องด้วยความเคารพจริงๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ต้องกราบเรียนกับพี่น้องเป็นเบื้องต้นนะครับว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่ผมปราศัยด้วยความยากลำบากมาก พี่น้องก็ต้องขอความกรุณา อดทนฟังผมสักหน่อยนะครับ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ ก็เหมือนกับเมื่อ 2-3 วันก่อน เรามวลมหาประชาชน ได้ไปชุมนุมกัน รอบ รัฐสภา เนืองแน่นไปหมด ไปด้วยความหวัง หวังไว้สูงมาก หวังว่า วันนี้ วุฒิสภา จะสามารถ เลือกคนมาเป็นนายกรัฐมนตรี ให้กับประเทศนี้ได้ พี่น้อง คาดหวังเอาไว้สูง ผมก็คาดหวังเอาไว้สูงเหมือนพี่น้องทั้งหลาย และคิดว่า นี่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศ และสอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ สอดคล้องกับประเพณี การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่พี่น้องก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่า ขณะที่เราตั้งความหวัง มีความคาดหวังเอาไว้อย่างนี้ ทางฝ่าย ทรราช ก็ได้ พยายาม ทุกวิถีทาง ที่จะขัดขวางการทำงานของวุฒิสภา มีนักกฎหมาย ประเภทที่เป็นขี้ข้าของทรราช ออกมาแสดงภูมิรู้ อ้างว่า วุฒิสภา ไม่มีอำนาจ ตามกฎหมาย ที่จะเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีบ้าง อ้างว่า ขณะนี้ไม่ได้อยู่ในสมัยประชุมของวุฒิสภาบ้าง อ้างเลยเถิดไปถึงว่า คุณสุรชัย ยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง ให้เป็นประธานวุฒิสภาโดยสมบูรณ์ และยังอ้างเลยไปว่าการที่สมาชิก วุฒิสภา เลือกคุณสุรชัยเป็นประธานวุฒิสภานั้น เป็นการกระทำที่อยู่นอก ระเบียบวาระ ของ การประชุมวุฒิสภา ในวาระพิเศษนั้น มิใหญ่ที่เราประชาชนทั้งหลาย จะพยายามพูดจา ชี้แจง อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดว่า บ้านเมืองขณะนี้ ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ ถ้าเป็นภาวะการปกติสถานการณ์ปกติ หากบ้านเมืองไม่มีนายกรัฐมนตรี ก็จะเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร ที่จะต้องเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ขึ้นมาโดยทันที เราก็ได้พยายามชี้แจงว่า สถานการณ์ที่ไม่ปกติขณะนี้ นอกจากไม่มีนายกรัฐมนตรีแล้ว ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่จะทำหน้าที่นี้ได้ด้วย ประชาชน คาดหวัง ว่าวุฒิสภา ซึ่งเป็นองค์กรทางนิติบัญญัติ เพียงองค์กรเดียว ที่มีความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ จะสามารถ ทำหน้าที่ เลือกคนเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของประชาชน โดยจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มสมบูรณ์ และ สามารถที่จะปฏิรูปประเทศไทย ตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชนได้ มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ที่ ให้อำนาจนี้ แก่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาเอาไว้ พี่น้องทั้งหลาย ก็ยังมี นักกฎหมายประเภทขี้ข้าอย่างที่ผมว่า พยายามจะเถียงและก็ตะแบง แล้วก็บิดเบือน ให้สังคมให้ผู้คนในประเทศเข้าใจผิด นึกว่าเรามวลมหาประชาชน เรียกร้อง ที่จะให้มีนายกรัฐมนตรี ตามบทบัญญัติมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญ เราก็ได้พยายาม ชี้แจงบอกว่า ไอ้เรื่องมาตรา 7 ที่พูดเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราบอกแล้วว่ามีรัฐธรรมนูญมาตราอื่น ทั้งมาตรา 132 มาตรา 172 มาตรา 173 มาตรา 180 ที่บ่งบอกชัดเจน ว่าวุฒิสภา มีอำนาจมีหน้าที่ ที่จะทำการเลือกนายกรัฐมนตรีได้ เพราะสมาชิกวุฒิสภานั้น เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ และวุฒิสภา สามารถพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งบุคคลเข้ามาดำรงตำแหน่ง บุคคลที่มาดำรงตำแหน่งต่างๆนั้น รวมทั้งนายกรัฐมนตรี แม้จะไม่มีบทบัญญัติเขียนไว้เป็นการเฉพาะ ว่าในกรณีไม่มีนายกในกรณีไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ให้ทำได้อย่างนี้ เพราะคนร่างรัฐธรรมนูญมันคงไม่เคยคิดมาก่อนหรอกครับว่า จะมีนายกรัฐมนตรี ที่ประพฤติชั่วประพฤติเลวจนถูกถอดออกด้วยคำพิพากษาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญคงไม่คาดคิดมาก่อน ว่านายกรัฐมนตรี จะประพฤติชั่วจนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรใครมันจะคาดคิด มันไม่เคยเกิดมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น แต่มีบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 7 เขียนเอาไว้ ว่าถ้าหากไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในเรื่องใดเป็นการเฉพาะ ให้ดำเนินการไปได้ ตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข มาตรา 7 มีเท่านี้เอง เพื่ออธิบายว่า สามารถทำได้ตามมาตรา 132 วงเล็บ 2 172 173 180 เพราะไม่มีกรณีที่บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะ เพราะฉะนั้น อย่าได้บิดเบือนว่าพวกเรามวลมหาประชาชน โง่เง่า คิดจะไปกระทำการที่ผิดลู่ผิดทาง ผิดรัฐธรรมนูญ เราเรียกร้องตามกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกประการ เพราะในอดีตนั้น ได้เคยมีกรณีที่พอจะเทียบเคียงกันได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคราวที่จอมพลถนอม ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ครั้งที่มีเหตุการณ์การชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชน เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2516 รองประธานสภานิติบัญญัติ นายทวีแรงขำ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ แทนประธานสภานิติบัญญัติ ที่ไม่อยู่ในประเทศเพราะไปต่างประเทศ นายทวีแรงขำรองประธานสภานิติบัญญัตินี่แหละครับ ที่ได้เป็นผู้นำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี โดยนายทวีแรงขำรองประธาน สภานิติบัญญัติเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการ นี่เกิดขึ้นแล้ว เป็นประเพณีแล้ว เป็นตัวอย่างแล้ว หรือแม้เมื่อคราวที่ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายอานันท์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองนี่ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยถือเป็นประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะครั้งนั้น ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ทั้งหมดเนี่ย ถือได้ว่าเป็นประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราประชาชนจึง มั่นใจว่า วุฒิสภา มีอำนาจ มีหน้าที่ ที่จะดำเนินการแต่งตั้งคัดเลือกคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีขอโทษที่ใช้คำว่าแต่งตั้งพูดติดไป ทำหน้าที่นี้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์ เตะขัดขาหน้าขาหลังอย่างไร เรามวลมหาประชาชนมั่นใจว่าเรื่องนี้วุฒิสภาทำได้ และ ในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา เรามวลมหาประชาชนก็ร่วมกันเรียกร้อง ไปยังวุฒิสภา ได้โปรดทำหน้าที่นี้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน แก้ปัญหาวิกฤตการณ์ของชาติ เราก็ไปเชียร์ทุกวัน ท่าน รักษาการ ไม่ใช่รักษาการท่านรองประธานวุฒิสภา และเป็นว่าที่ ประธานวุฒิสภา